สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของเราก็ได้มาทำที่มูลนิธิบ้านกระจกเงานะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราจะมาช่วยกันแยกประเภทของหนังสือนะคะ ที่ได้รับบริจาคมาเพื่อที่จะได้นำไป ให้แก่ผู้ที่รับบริจาคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้กิจกรรมของเราก็เริ่มแล้วนะครับ โดยเราจะต้องมา คัดแยกหนังสือเพื่อส่งต่อเลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับการ
ไอ้ติดแชทไปยังอ่ะ
ทำ
ก็รู้สึกดีนะครับ ว่าได้มาจัดเรียงหนังสือส่งให้ คนที่เขาไม่มีความสามารถในการหาหนังสืออย่างนี้ไปอ่านได้ ก็ หนังสือมันก็ช่วยพัฒนา อะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับ
พี่คะคือที่มีพวกนิสิตมาช่วยพี่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ พี่คิดว่าเป็นประโยชน์แก่พวกพี่หรือไม่ยังไงคะ
อ๋อก็มันก็ เป็นประโยชน์มากเลยเพราะว่าแบบ เราทำงานเจ้าหน้าที่มีสองคนเอ่อเจ้าประจำของโครงการมีสองคนแล้ว เอ่อเราอาศัยกำลังหลัก ในการขับเคลื่อนเนี่ยก็อาสาสมัคร ค่ะแล้วก็นักศึกษาฝึกงานเพราะว่าเรา เจ้าหน้าที่เนี่ยจะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปทำเรื่องการดำเนินงานของโครงการทำกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาสาสมัครเนี่ยก็จะเข้ามีส่วนร่วมเข้ามาช่วยคัดแยกหนังสือ
ก็คือเนี่ยค่ะเราจะเอา หนังสือที่เขาบริจาคมาเนี่ยมาคัดแยกว่าเป็นหนังสือดีหนังสือไม่ดีหรือว่าเป็นหนังสือที่แบบเออต้องเอาไปรีไซเคิลอย่างเช่นอันนี้นะคะ เราก็แยกเป็นหนังกระดาษเขาเรียกว่ากระดาษรวมก็คือเอาไปรีไซเคิลไปใช้ใหม่นะคะ เป็น หนังสือที่เป็นพวก magazine อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแยกอีกกอง
อืม
อันนี้จะเป็น พวกกระดาษขาวดำนะคะ ก็เอาไปรีไซเคิลอีกเช่นกัน อันโน้นนะคะจะเป็น หนังสือดี นะคะ เพื่อว่าเอาไปให้บริจาคให้แก่ที่ต่างๆต่อไปนะคะ
นี่เราก็มาแยก ขยะ ก็คือแยกลังไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็แยกพวกขยะพวกกล่องรองเท้ากล่องเล็กๆ พวกถุงผ้าอะไรพวกนี้ไว้อีกลังหนึ่งอะ
วันนี้นะคะเราก็ได้ทำ charity เนี่ยเสร็จแล้ว เราก็อยากถามความรู้สึกของเพื่อนๆนะคะ ว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ได้ทำ charity จัดหนังสือกับให้เด็กๆไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกดีที่ได้ทำอะไรเพื่อสังคมค่ะ
แล้วอ้อล่ะคะ
ก็ดีค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็ต้องการแรงงานคนมาช่วยในการจัดหนังสือแล้ว ถ้ามีพวกเรามาช่วยก็จะดีค่ะ
แล้วแบงค์อะคะ
ก็ไม่เคยทำงานพวกอย่างนี้มาก่อนครับ ได้มาทำก็ดีครับ
อ่าแล้วแบงค์คนนี้ล่ะคะ
ก็รู้สึกดีเหมือนกันครับ ที่นานๆทีได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมบ้างครับ
วันนี้ที่ได้มาทำนะคะเราพวกเราเนี่ยโดยรวมก็รู้สึกดีมาก ก็อยากให้เด็กๆเนี่ยอ่านหนังสือต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ